โอเค มาทำ จี เอส ที refund นะคะ
นี่มีให้เลือกภาษาไทยด้วย <laughs> ให้เลือกหลายภาษา ยูทัช ห่างๆ
ตึก
เออ
เออ โอเค แล้วก็มีให้เลือกด้วย ก็เป็นภาษาไทย แล้วก็พิมพ์บัตรโดยสาร
แล้วก็เอาน้ำใส่
เย้ ไปแล้ว เรียบร้อย โดยไม่ต้องเจอคนเลยจ้ะ ไม่ไปน้องกระเป๋า ไปไป เอ๊ last day แล้วฮะ วันนี้เดินทางกลับแล้ว เหมือนเดิมนะ เราก็จะ นั่งสายสีเขียว ไป Changi Airport นะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้า
สำหรับการทำ Tax refund หรือว่าการขอคืนภาษีสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยตัวเองก็ไม่ยากเลยค่ะ ที่สนามบินชางงีนะคะ แถวบริเวณที่เช็คอินเนี่ยจะมีตู้ อี ที อาร์ เอส Kiosk ตั้งอยู่เยอะแยะเลยนะคะ ที่หน้าจอก็จะสามารถที่จะกดเลือกภาษาได้ แน่นอนว่ามีภาษาไทยรองรับนะคะ มันก็เลยง่ายมากๆค่ะ เขาก็จะถามนะคะว่าสินค้าที่จะขอคืนภาษีของเราอ่ะอยู่ไหน เป็นสัมภาระที่เราติดตัวขึ้นเครื่อง หรือว่าสัมภาระที่เราเช็คอินโหลดลงใต้เครื่องนะคะ ก็เลือกกันไปค่ะ จากนั้นให้สแกนพาสปอร์ตของคนที่จะขอคืนภาษี ตอนที่เราซื้อเรายื่นพาสปอร์ตใครไปก็ใช้พาสปอร์ตคนนั้นเลยค่ะ เปิดหน้าพาสปอร์ตที่เป็นหน้าเรานะคะ สอดเข้าช่องที่อยู่ใต้จอไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นเงื่อนไขการขอคืนภาษีสำหรับนักท่องเที่ยวมาให้เรารับทราบนะคะ เราก็แค่กดปุ่มถัดไปค่ะ แล้วก็จะมีข้อความเด้งมาเน้นย้ำว่าของที่คืนภาษีได้จะต้องเป็นของที่นำออกไปนอกประเทศสิงคโปร์เท่านั้นนะ อะไรที่ซื้อแล้วไม่ได้เอาออกก็ให้กดยกเลิกรายการนั้นๆซะนะ กดตกลงไปค่ะ แล้วก็จะมาที่หน้ารายการสินค้าที่เราจะขอคืนภาษีค่ะ ให้เราเช็ครายการแล้วก็กดถัดไป จากนั้นจะไปที่หน้าของช่องทางการคืนภาษีค่ะ จะมีสาม choice ให้เลือกกันก็คือ หนึ่ง คืนผ่านบัตรเครดิตก็จะได้เป็นเงินบาทภายใน สิบ วันทำการค่ะ สอง คืนเป็นเงินสดเป็นสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ต้องไปทำเรื่องรับเงินที่เคาน์เตอร์คืนภาษีที่ด้านในอีกทีค่ะ แล้วก็ สาม คืนผ่านบัญชี Alipay ทันที โดยส่วนตัวเราก็เลยเลือกเป็นคืนผ่านบัตรเครดิตนะคะ เพราะว่ามันง่ายดีไม่ยุ่งยากสำหรับเรา เราก็เลือกใช้ Travel Card ที่เราใช้จ่ายที่สิงคโปร์เนี่ยแหละค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบก็จะให้เราเอาบัตรที่เราจะรับเงินคืนเนี่ยสอดเข้าไปในเครื่อง เอาด้านที่มีชิปขึ้นนะคะ รอเครื่องอ่านบัตรอยู่แป๊บนึงค่ะ พอแจ้งว่าอ่านบัตรเสร็จก็ดึงบัตรออกได้เลย ระบบก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบข้อมูลสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นหน้าอนุมัติการคืนภาษี พร้อมกับบอกรายละเอียดเลยค่ะว่า คืนผ่านบัตรไหนของใครมีกี่รายการบ้าง แล้วแต่ละรายการได้คืนเท่าไหร่บ้างนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็กดจบขั้นตอนได้เลย เป็นอันเสร็จง่ายมากค่ะ ไม่ต้องต่อแถวรอคิวเจอพนักงานอีกต่อไปค่ะ แต่สำหรับบางคนบางช็อปนะคะ เขาก็จะถามช่องทางที่เราจะรับเงินคืน แล้วก็ทำมาให้จากที่ร้านเสร็จสรรพเลยค่ะ อย่างของพี่หนุ่ยเองเนี่ยเลือกคืนผ่านบัตรเครดิตมาจากในช็อปแล้ว พอกดเลือกรายการในตู้ปุ๊บนะคะ เครื่องก็อนุมัติทันทีไม่ต้องเลือกช่องทางการคืนเงินแล้วค่ะ ต่อไปถึงตาพวกเราไปเช็คอินขึ้นเครื่องกันค่ะ ที่แถวของสายการบินที่เราต้องเช็คอินนะคะ เต็มไปด้วยเครื่องเช็คอิน มีพนักงานคอยช่วยเหลือแค่คนสองคนนะคะ มันแปลกตาจากสนามบินบ้านเรามากเลยค่ะ ที่เครื่องเช็คอินจะเป็นแบบ touchless นะคะ คือไม่ต้องสัมผัสจอก็ได้ค่ะ แค่เอานิ้วนะคะไปชี้ใกล้ๆเนี่ย
เฮ้ย
ก็สามารถที่จะ touch ได้แล้ว แต่ว่าระบบมันไปไวมากค่ะ
นึกว่าทำได้
สุดท้ายนะคะ ก็เลยเลือกที่จะสัมผัสหน้าจอจบๆไปนะคะ
พาสเวิร์ดแค่นั้นน่ะ
หน้าแรกเนี่ยก็ให้เลือกสายการบินแอร์เอเชียค่ะ จากนั้นก็จะมีให้เลือกภาษาไทยด้านล่าง กดเลือกเช็คอินที่ด้านบนสุดค่ะ
ไม่เช็คอินเรากดเช็คอิน
จากนั้นให้กด
เลขที่เรา
กรอกหมายเลขการสำรองที่นั่งนะคะ เราก็เอาเลข Booking ที่ได้มาจากตอนจองกรอกลงไปเลยค่ะ
แล้วก็กดยืนยัน
อ่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าเรามาอัดให้ดูเป็นรอบที่สองค่ะ รอบแรกเรามาเช็คอินก็คือกดอัดไม่ติดนะคะ ได้อัดคลิปอีกทีคือตอนที่ปริ้นใบสัมภาระแล้วนะคะ โอเค มาต่อกันค่ะ หลังจากที่กรอกเลข Booking แล้วนะคะ ก็จะโชว์รายชื่อของผู้โดยสารใน Booking ที่จองมาด้วยกัน ว่ามีกี่คนก็ติ๊กไปค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เอาพาสปอร์ตของแต่ละคนนะคะ เปิดหน้าที่เป็นรูปของเราอะค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องทีละคนทีละคนเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ก็จะถามต่อค่ะว่า มีสัมภาระเช็คอินไหม ถ้าใช่ มีก็กดใช่นะคะ ถ้ามีของแบบในรูปก็กดสีแดง ไม่มีกดสีเขียวค่ะ พวก power bank อะไรเงี้ย เราต้องไม่เอาไว้ในกระเป๋าโหลดนะคะ จากนั้นค่ะ ให้กรอกจำนวนสัมภาระที่จะเช็คอินค่ะ เมื่อกดยืนยันเสร็จ เครื่องนะคะ ก็จะปริ้นใบสัมภาระเช็คอินมา ก็ให้เราเอา ใบนี้ค่ะ คล้องไว้ที่กระเป๋านะคะ
อืม อืม แล้วก็แปะนี่ เรียบร้อย
แล้วก็เครื่องก็จะปริ้นตั๋วโดยสารมาให้เราต่อทันทีค่ะ
ได้
ขั้นตอนต่อไปก็คือไปที่จุด Bag Drop นะคะ เพื่อทำการโหลดกระเป๋าต่อเลยค่ะ เริ่มจากกดเลือกสายการบินค่ะ เลือกภาษา ซึ่งความจริงมีภาษาไทยนะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นเอง ก็กดรับทราบสิ่งของต้องห้ามต่างๆที่เขาโชว์อยู่นะคะ เอากระเป๋า ขึ้นไปวางบนสายพานด้านข้าง
สแกน
สแกนตั๋วโดยสาร ตรงช่องที่มีไฟกระพริบสีเขียวๆนะคะ จากนั้นค่ะ ระบบก็จะขึ้นรายละเอียดผู้โดยสาร แล้วก็ความหนักของสัมภาระที่เรา
โอเค
เอาขึ้นไปชั่งนะคะ แล้วก็เตือนให้เราออกห่างจากสายพานค่ะ จากนั้นจะขอให้เรา
พาสปอร์ต
สแกนหน้าพาสปอร์ตของเจ้าของสัมภาระนะคะ แล้วก็ขอถ่ายรูปค่ะ
เดี๋ยวนะ
โดยตอนที่ถ่ายรูปนะคะ ก็ให้ถอดหน้ากาก ถอดหมวก แล้วก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยนะคะ แล้วจากนั้นค่ะ ก็จะขึ้นว่ากระเป๋าพร้อมแล้ว ก็ให้กด confirm
อ่า Your bag is ready to be accepted. Please confirm.
พอกดปุ๊บนะคะ เครื่องก็จะปริ้นแท็กกระเป๋ามาอีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็เอาไปคล้องกระเป๋าเพิ่มนะคะ
อืม แปะที่นี่อะ เหมือนเดิม
เสร็จแล้วพอเราเดินห่างออกมาจากสายพานนิดนึงนะคะ สายพานก็จะพากระเป๋าเราไปเองอัตโนมัติเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเจอพนักงานเลยนะคะ
ไม่ไปน้องกระเป๋า
แล้วระบบอะค่ะก็จะถามว่ามีกระเป๋าโหลดเพิ่มอีกไหม
อ๋อ
ถ้าไม่มีก็ตอบไม่ค่ะ ระบบก็จะขึ้นว่าการเช็คอินสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้รับใบเสร็จสัมภาระด้วยนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะปริ้นใบออกมาให้เราเก็บไว้ เป็นอันเสร็จทุกขั้นตอนพร้อมบินได้เลยจ้า
เรียบร้อย เช็คอินเรียบร้อย drop เรียบร้อย ไปหาอะไรกินได้
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรีวิว Tax Refund แล้วก็การเช็คอินด้วยตัวเองแบบง่ายๆที่สนามบินชางงี หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้บ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา KN the Journey ด้วยค่ะ ลาไปกันแล้ว บ๊ายบาย